สวัสดีค่ะ เซลล์มะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชนะคะ วันนี้ค่ะเราขับมาพบกันนะคะ แล้วก็มาชมรถใหม่นะคะ ที่มะนาวจะเตรียมส่งมอบรถให้ลูกค้าค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะ ลูกค้าจะเดินทางมารับเองที่โชว์รูมนะคะ ซึ่งโชว์รูมมะนาวนะคะ อยู่ที่โคราชตรงข้ามเซฟวัน อยู่ที่โคราชนะคะ ตรงข้ามเซฟวันนะคะ ติดกันกับฮีโน่เลยนะ ถ้ามาทางเส้นมิตรภาพนี่ก็คือเข้าเส้นคู่ขนานนะคะ แล้วก็ก่อนถึงแยกที่จะไปทางขอนแก่นนะคะ มาเจอกันแน่นอนเลย โชว์รูมใหญ่ๆนะคะ อยู่ทางซ้ายมือเลยค่ะ รถที่ทุกคนชมอยู่นะคะ เป็นรถ Honda Hrv ehev รุ่น EL นะคะ ซึ่งสีนี้นะคะที่มะนาวถ่ายอยู่ค่ะ เป็นสีขาวพรีเมียมซันไลท์ค่ะ ราคาจำหน่ายที่รวมค่าสีแล้วนะคะ จะอยู่ที่ 189,000 บาทค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ติดตั้งอุปกรณ์แล้วทั้งหมดเรียบร้อยนะคะ พร้อมส่งมอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันทีละจุดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้ามะนาวนะคะ ซื้อในชิ้นส่วนนะคะ อุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปก็คือเป็นชิ้นส่วนด้านหน้านะคะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนาะตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของชิ้นส่วนสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตหน้านะคะ ไฟตัดหมอกมีมาจากโรงงานแล้วนะ ลายล้อจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็บริเวณนี้นะคะ เรียกว่าชุดตกแต่งประตูข้างนะคะ เป็นของ Modulo แท้นะคะ ลูกค้าซื้อเพิ่มเติม แล้วก็ชิ้นส่วนตรงนี้นะคะ ที่ติดตั้งก็คือจะเป็นคิ้วกันสาดของแท้นะคะ ตรงนี้มะนาวแถมให้ลูกค้านะคะ ติดตั้งให้ฟรีเลยสำหรับฟิล์มนะคะ ลูกค้าเลือกความเข้มค่ะ อยู่ที่บานหน้า 40% นะคะ แล้วก็รอบคันอยู่ที่ 60% ค่ะ ซึ่งฟิล์มคันนี้นะคะมะนาวให้เป็น 3M รับประกัน 5 ปี บริเวณด้านข้างก็จะประมาณนี้เลยนะคะ สีขาวพรีเมียมซันไลท์นะคะ พอโดนแดดก็แดดอ่อนๆเนาะ ตอนนี้ก็จะสีประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็สำหรับบริเวณด้านท้ายของรถยนต์นะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปก็จะเป็นสเกิร์ตหลังนะคะ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 2 ชิ้นนะคะ ก็จะมีบริเวณด้านซ้าย ก็ชิ้นส่วนด้านขวาตรงนี้นะคะสำหรับรถ EHEV นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ติดอยู่ที่บริเวณด้านท้ายของรถยนต์ค่ะ คันนี้มะนาวแถมเซ็นเซอร์ให้ลูกค้านะคะ 2 จุดค่ะ ทำสีเดียวกันกับสีรถนะคะ 2 จุดตรงนี้นะ มีการรับประกันให้ด้วย สำหรับรถยนต์ที่เป็นไฮบริดเนาะของ Honda เราก็จะมีกรอบโลโก้นะคะที่ ตรงบริเวณสัญลักษณ์นะคะ รูปตัว H นะคะ สีน้ำเงินก็ได้สีฟ้าก็ได้นะคะ ตามที่เราถนัดเรียกเนาะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถยนต์กันนะคะ เดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดูก่อน ปูพรมให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รุ่น EL ก็จะมีแอร์ตอนหลังให้นะคะ ซึ่งรุ่น EL เนี่ยก็จะได้รับความนิยมมากๆเลย สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้ามะนาวซื้อเพิ่มเติมในส่วนของกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ กล้องบันทึกหน้ารถ Modulo นะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยแนบไปกับกระจกเลยนะคะ ก็ไม่มีสายเนาะ ก็เรียกว่าเก็บงานสายไว้แล้วนะคะ ที่บริเวณด้านในนะคะ ของแท้นะคะ สามารถดูผ่านแอปพลิเคชันได้บนมือถือค่ะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ ที่เราเห็นรถเงางามแบบนี้นะคะ รถคันนี้ได้ทำการเคลือบแก้วแล้วเรียบร้อยนะคะ เคลือบแก้วนะคะ มูลค่าสูงถึง 34,000 บาทเลยนะคะ ซึ่งลูกค้าจะต้องเข้ามาบำรุงนะคะ มาเติมน้ำยาทุกๆ 6 เดือนนะคะ รับประกันคุณภาพให้ 3 ปี เราจะมีบัตรรับประกันให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ ลูกค้าได้รถใหม่สวยเงางามแน่นอนค่ะ ก็พรุ่งนี้ลูกค้าจะเดินทางมารับแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็อยากติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ของแท้ Modulo จากทาง Honda นะคะ สามารถชมรถลูกค้ามะนาวคันนี้เป็นตัวอย่างได้เลยนะคะสำหรับคันนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นสีขาวพรีเมียมซันไลท์นะคะ Honda HRV ehev รุ่น EL ค่ะ สนใจออกรถยนต์นะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามมะนาวเพิ่มเติม inbox มาทางเพจได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ